สวัสดีครับผู้ชมครับเพจ IMANE Thailand และ Channel YouTube IMANE Thailand นะครับพาคุณผู้ชมมาที่ยิมเนเซียม 6 นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต นะครับในการแข่งขัน IMANE Thailand Futsal University League 2022 คู่ชิงอันดับที่ 3 นะครับ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับพบกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับหาผู้เล่นคนแรกนะครับ ผู้รักษาประตูครับหมายเลข 25 อภิรักษ์แย้มแสงนะครับหมายเลข 18 กัปตันทีมนะครับณัชชาตาทิพย์ทางด้านมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ หาผู้เล่นคนแรกครับประกอบไปด้วยหมายเลข8นะครับอภิรักษ์โซกประสิทธิ์หมายเลข9พงศกรน้อยแดงครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเกมเริ่มครับคู่ชิงอันดับที่3ครับยูลีกครับ บอลอยู่ที่เมธานีครับ ให้กับมหกพันธ์แฉกพี่ใหม่ เข้ากลางมาอารัมพล ลูกนี้ไม่ฟาวครับเมธานีเจอเงินสง่าไปออกไปมหกพันธ์แฉกไม่ป้ายมาเบนี่ลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0ครับ เมธานีเจอเงินสง่านะครับ ดูครับภาพช้าครับ เมธานีป้ายให้ครับมหกพันธ์ เบิ้ลคืนเลยครับ แปรขวาลูกนี้ เรียบร้อยเลยครับ พุ่งมาไม่ทันนะครับอภิรักษ์แย้มแสงครับ นัช ชาม้วนมาขวาแล้วนัชชามีพื้นที่กดลูกนี้โอ้โหหายเลยครับโอ้โหนี่แหละครับ signature ของเขาเลยครับนัชชาตาทิพย์ครับโอ้โห ต้องไปทีครับ ม้วนหนีเอาชนะราชนนท์มีบุญมาได้ครับ สาตูมเดียวลูกนี้ สามเหลี่ยมเลยครับ หมดสิทธิ์ป้องกันนะครับรัชสันวรรณาครับดูครับขวาเน้นๆลูกนี้ โอ้โห ได้เฮเลยครับนัชชาตาทิพย์ครับ ยกมาเอ้าโล่งๆง่ายๆเลยครับลูกนี้โอ้โห โอ้ไปพลาดกันเองครับแนวรับของราชภัฏนครสวรรค์ครับเราเป็นคนนี้ครับ ดูจังหวะคิกอินนะครับ เจษฎากรนะครับยัดเข้าไป นี่ครับจังหวะปัดนะครับของอภิรักษ์ครับ มันเป็นตัวเกียรติเพชรนะครับ แล้วเข้าเหลี่ยมเท้าเลยครับลูกนี้ง่ายๆเข้าไปเลยครับ นัชชาตาทิพย์ลงไปแล้วครับ สุชินเอี่ยมฉลาดนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของเกษมบัณฑิตครับ มากพันธ์อู้หลบสวยครับมากันแปรมาก็เรียบร้อยเลยครับพงศกรน้อยแดงครับ3-1ครับ โอ้ โอ้ครึ่งหลังมา แก้เกมมาดีเลยนะครับสุชินเอี่ยมฉลาดครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของเกษมบัณฑิตครับ หนีห่าง 3-1 แล้วครับดูครับ โอ้หลอกหายเลยครับมหกพันธ์ครับ แล้วถวายพานมาก็ ง่ายๆเลยครับพงศกรน้อยแดงครับลูกนี้ หนีไปเป็น 3-1 แล้วครับ ดีดต่อมาโอ้ยสวยเลยครับแล้วเมธานีโล่งๆครับมหากพันธ์จิ้มหายเลยครับโอ้โห4-1แล้วครับแล้วก็ขึ้นนำเดี่ยวดาวสโวเลยครับมหากพันธ์แฉกพี่ไม้ครับ12 ประตูไปแล้วครับ ดูครับจังหวะจิ้มลูกนี้ โอ้โห เข้าทางของราชภัฏนครสวรรค์ครับโอ้แล้วหมดเวลาการแข่งขันครับคู่นี้ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับเอาชนะราชภัฏนครสวรรค์ไป4-1และคว้าอันดับ3ไปครับใน IMANE Thailand Futsal University League 2022 นะครับ ก็คว้าอันดับ3ไปครับสำหรับเกษมบัณฑิตนะครับคว้าเงิน 30,000 บาทนะครับทางด้านราชภัฏนครสวรรค์ก็คว้าอันดับ4ไปนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ